ลาล่าลูลู ลาล่าลูลูอีนี่ไม่ใช่ลาล่าลูลูอีนี่ลูลู่
เจอกันครั้งแรกส่งยิ้มหน่อย
ว่าง่าย
น่ารักอ่ะ
ชมการฟ้อนเล็กครับ
เออ
น่ารักจริงเลยอ่ะโอ้ดูสิ
อ่ะเซิร์กระติ
นะได้ทุกท่าได้ทุกจังหวะ
โอ้โหเห็นไหมครับอ่าแยกไข่มดแดง
โอ้โห ได้ทุกจังหวะแยะไข่มดแดงแล้วแยะไข่ตัวเอง ไม่มีไม่มี
อ่ะโลมาถ้าโลมาหน่อยจ้าโอ้รับรางวัลรับรางวัลรับรางวัล
ขอขอขอภาพขอภาพ อ่าแล้วถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วย
ขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณ
เออเออ
อ่าไปรับรางวัล
อาจารย์นะครับขอบคุณคุณครูมากนะครับ
เอาได้รางวัลและส่งยิ้มอีกทีหนึ่งส่งจูบด้วย
อ่ายิ้มด้วยยิ้มด้วยโอ้โหว่าง่าย ขอถ่ายรูปด้วย นะ
โอ้ยอย่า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 ติดข้องอย่าอยากจะถ่ายอยากจะถ่าย
อีนั่นยืนบิด
อ่ะโลมาหน่อยจ้าโลมา อ่ะ กำนันสไตล์
โอ้โหน่ารักจริงเลย
อ่ะยกมือขวาขึ้น
ได้ทุกท่า
โอ้โห
มือซ้าย
ว้าว
มือขวา
โอ้โห
ขาขวาขาซ้ายเอาเร็ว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 
โอ้โห
ซ้ายขวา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 
อ่า
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นขยับน้องน้องสาว อย่าขยับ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 เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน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 ถอยถอยไปก่อนถอยไปก่อนโอ้โหโอ้โห
ขึ้นเป่งเลย
ขึ้นเป็นลำเลย
ตะคริวเฮียแล้วขึ้นสองลูกแฝดเลยวะ ที่ผายเก่งมากที่มึงเนี่ย
น้องสาว เฮ้ยคิ้วโก่งมันต้องพันแขวนเลยว่ะ
ใครไม่รู้โอ้โหนั่นดูจับ
แต่มือนะเหมือนพี่หน่อยว่ะ
ไปดูที่ไปถามสิ
ฮะ
นั่นน่ะระวังจะเข้าไปใกล้มันจะกินมึงเข้า
นักโทษสินะเฮ
โอ้โห
อ้าวเฮ้ยสินะเฮ
ตอบเลยเวน เป็นเต็มที่
เจ้า
อ๋อคนเหนือ
เจ้า
น้องสาว
เจ้า
มือใครเนี่ยเหมือนมือเพื่อนเลย
มือกูสิ
โอ้โหพี่หยอย
เออ
เออ
จำไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้โหมันก็แต่งตัวแปลกเนาะ
อ้าว
เออเออ
ก็ไม่รู้ของใครพลาดไว้
เอา เราต้องแปลงให้แต่งให้แปลกเขาไว้
ใช่
มาเข้าเมืองขนาดพวกเรายังจำกันไม่ได้
ใช่นะสิ
แล้วภาษาอะไรลิเกในคณะ
เออถ้ามันจำกันไม่ได้วุ้ย
เออแม่มันไปจำไม่ได้
ผู้ลิเกนี่จำกันไม่ได้เลย
อ้าวลิเกพวกไก่
ทำไมอ่ะ
อ้าวเล่นมองหน้าเดี๋ยวตีกันชิบหาย
ฮะ
เออไม่ว่าคณะไหนคณะนั้นแล้วยิ่งคณะมึงยิ่งจำไม่ได้เลยเข้าไปนี่ให้เรียบแล้ว
นี่ ทำไมล่ะ
ยัดหาเขาต้มกิน
นู่น
นอนกันเรียบ
มาอีกแล้ว
นอนกันตัวเรียบ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหนั่นพาซีกมาเลย
โอ้
มามาปริ้นมาเลย
ว่าเป็นคนจีน
โอ้คนจีน
เออ
มาจากเมืองจีน
เออ
โอ
หรือ้เป็นคนหรือเป็นผีวะ
อ้าว
ผีที่ไหนที่จะสวยรูปร่างสวยอย่างนี้ละเจ้าเป็นคนจีนหรือเจ้า
ว่าเป็นคนจีนแผ่นดินใหญ่
มาจากเมืองจีนแผ่นดินใหญ่
เสือผึ่งหมองใบ มาร่ำรวยอยู่ประเทศไทยอ่ะ
เนี่ยตำราเลยเสือผึงหมอนใดมาร่ำรวยอยู่ในประเทศ
อย่างนั้นเหรอ
ไทย
ฮ่า
และตอนนี้เป็นไงเจ้า
ฮ่าตอนนี้สบายแล้ว
สบายแล้ว
ทำไม
เสือมันหายเหลือแต่หมองอ่ะ
เอาแล้วเวลานอนทำไงเจ้า
ก็ใช้หนังสือพิมพ์ดู
อ๋อก็ยังดีไม่เจ็บหลังชื่ออะไรเจ้า
ว่าเป็นคงแท้สี
เศรษฐี
ถ้าเรียกเต็งๆก็สีเท่ากะละมังอ่ะ
ไม่ไม่เบานะ
ว่าเลย
ไอ้ยา
เนี่ย
มีแม่ไหมเจ้า
เนี่ย
แม่ก็เศรษฐีเหรอ
แม่สีเท่ากาทะ
โอ้
ตายแล้ว
อาฆาตหนักไอ้นี่
จะไปไหวไหมนะ แล้วมีน้องไหมเจ้า
นี่ไงนางคงเล็กอ่ะ
น้องคนเล็กชื่อ
สีเท่าทองอ่ะ
โอ้ยอมหน่อย
โอ้
อีตัวปิ๊กเลียวอ่ะ
แล้วมาร่ำรวยอยู่ในประเทศไทยเนี่ยถีมีอาชีพอะไรเจ้า
พวกก็เมียจิตเย็บจัก
ฮะ
ฮะ
เย็บผ้าขาเย็บผ้าโหล
อ๋อ
อ๋อนึกว่าชวนเรา
ว่าพูดไทยไม่ชัดอ่ะ
เย็บเย็บ
เออคนจีนพูดไทยไม่ชัด
เออ
แล้วก็เป็นไงล่ะกิจการดีไหมเจ้าการเย็บอ่ะ
โอ้โห เดี๋ยวนี้นะ
เออ
งานมังเล็กอ่ะอยู่ที่บ้านอ่ะเย็บทั้งวันเย็บทั้งคืน
โอ้โหขยันเนาะ
โอ้โหไม่ผอม
ถูกต้องแล้ว
ไม่ผอมนะเย็บเท่าไหร่
คนพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนนี่ขยันจริงๆนะถ้างานเล่นนี่เขาจะเย็บทั้งวันทั้งคืนเลยจริงๆ
มึงเคยเห็นไง มึงเคยไปดูบ้านเขาเหรอ มึงไม่ต้องยุ่งกับเรื่องการเย็บอะมึงไม่รู้เรื่องหรอก กูซักเอง
อ่ะ
เออ แล้วที่บ้านมีเอ่อลูกจ้างเยอะไหมเจ้า
โอ้คงจริงขยันอ่ะคงจริงไม่ต้องจ้างของนอกอ่ะ
อ๋อ โอ้
เพราะอยู่ที่บ้านอ่ะเย็บกันเองทั้งบ้าน
โอ้โห
โหเย็บทั้งบ้านเย็บทั้งวังทั้งสวนเย็บไม่ผอมเนาะ
เออ ขยันขยัน
ว่าเย็บไปกินไปอ่ะ
โอ
อ้วก้ตัก
แม่เย็บเก่งไหม
แม่อีแก่เลี้ยวอ่ะ
อ๋อ
ตาไม่เลียคนจะเย็บลูกเย็บลูกอ่ะ
หายเข้ากระทะมาหลุดยังไง
พวกก็บอกว่า แกเลี้ยวก็ไม่ต้องเย็บ
แล้วก็น้องคนเล็กเย็บเก่งไหม
ว่าอีตัวปิ๊กเลียวอ่ะตะกายขึ้นไปเย็บไม่ไหวอ่ะ
แล้วทำไมไม่ช่วยดันตูดเล่า
ไม่ได้เพราะอ้วกไปเย็บของโอโย
อ๋อต่างคนต่างเย็บ
แล้วงานนี้เขาจะไม่กล่าวกายกันเลยคนจีนนี่ก็ของใครของมัน
มึง มึงมึงอยู่เฉยๆมึงอยู่ โอ้โห
ออกความเห็นไม่ได้
สอดรู้สอดเห็น อยากจะรู้นะว่าเขาเย็บกันยังไงอะไร
อยากรู้อ่ะอีอยากรู้อ่ะ
เออ
ทำท่าจะหมั่นเขี้ยวเขี้ยวตัก
เออไม่รู้เรื่องการเย็บอยู่เฉยๆ
ลูกนี้ไม่ต้องคิดเรื่องเย็บแล้ว ที่อยู่ปลู มะนาวไปเถอะ พวงลิงอ่ะเด็กลูกมะนาว
มันไม่มีเมียเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไร
อ้าวมาหล่อถังส้วม
พ่อ
หล่อเสา มันได้ก็รูเสาไป แล้วบริษัทเอ่อหรือตั้งอยู่ตรงไหนเจ้า
อ้วนนะ
เออ
บริษัทอ้วนก็เป็นตึกสามชั้น
อ๋อตึกสามชั้น
ตรงดาดฟ้าจะเป็นโลโก้ของบริษัท
ตึกสามชั้นโลโก้บริษัท
พ่อ
บริษัทอะไรจ๊ะ
ชื่อบริษัทเฮียจริงฮะ มันจะเป็นรูปตัวเฮียถือลูกโลกชูคอแลกลิ้น
เหรอ
มันเป็นสัตว์นำโชคที่บ้านว่าถือเฮีย
เหรอ
นับถือเฮีย
จริงๆแล้วนะ
พ่อ
ถึงเรียกผัวไอ้เหี้ยด้วย
มันเป็นสัตว์นำโชค
แล้วก็
อ้วนชอบั
ต้งอยู่ตรงไหนตามชั้นก็จริงตั้งอยู่ตรงไหนเผื่อไม่เห็นนะ
บริษัทอ้วนก็เป็นตึกสามชั้น
ที่สังเกต
อยู่ใกล้ๆวัดไง
ใกล้ๆวัดเลย
ปู่พูดถึงวัดอ้วนจะเล่าอะไรให้เราฟัง
ทำไมเจ้า
ตอนเช้าอ้วนนั่งกินกาแฟนะอ้วนเคยเห็นพระอีเดิมบิณฑบาตอ่ะอีเดิมชีวองขากอ่ะว่าเห็นอ้วนก็สงสารอ้วนยังเคยเรียกพระเรามาเย็บฟรีอ่ะ
โอ้
หา
พระเย็บฟรี
โอ้โห
พวกนี้บวชแล้วกู
ทำไมอ่ะ
ก็เย็บฟรีไง ถ้าขาดจังหวะเย็บฟรีอะไรอ่ะ
เห็นไหม เขามาร่ำรวยแล้วเขาก็ใจบุญสุนทาน
มึงนี่ยุ่งจริงๆเนาะ
ทำท่าอยากจะรู้เรื่องเก๊ก
เออเวรกรรมเออแล้วก็ไม่คิดจะตั้งหรือว่าแยกสาขาเหรอจ้า
ว่าว่าจะขยายกิจการไปต่างประเทศ
ไปต่างประเทศเที่ยว
พ่อ
ไปไหนจ้า
ว่าจะไปประเทศไต้หวันอ่ะ
โอ้ไปทำอะไร
ไปชวนคนไต้หวันให้เย็บผ้าขาด
โอ้โห
แสดงว่าคนไทยเย็บไม่ไหวแล้วไปไต้หวันมากนะแล้ว
ไปถึงนู่นเชียว
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าคนไทยติดใจในที่มือฉีต้องการให้ฉีมาเย็บแล้วทำไง
เรื่องโทรศัพท์สิ
โทรศัพท์
สมัยนี้สมัยใหม่โทรศัพท์ไม่ติดกระส่งอีเมลอ่ะ
ถ้าอีเมลไม่อยู่ส่งมิจุกไปได้ไหม
ไม่มีในคอมพิวเตอร์ไม่มี
ไม่มีเลยอ่า
โทรศัพท์ดีกว่า
เบอร์ เบอร์โทรศัพท์เบอร์เบอร์เบอร์
จดเบอร์โทร
อ้วกอ้วกกดจบแล้วนะ
หรือจดเบอร์โทรที่ไต้หวันไว้นะ
จ้า
ข้างๆอ่ะอีเกาอีฉีกอ่ะ แล้วไม่จดวะ
จดไม่ถูกและหมวย ไอ้อะไรนะคังคังอีเขาอีทีก็จดไม่ถูกวะ
ข้างข้างอีอี อียอยักษ์อ่ะ
จดไม่ถูกวะ
ข้างข้างอ่ะอีเกาอีฉีกอ่ะ
ไม่วาดได้ไม่วาดได้
ไม่ไล่มันจะว่าได้ยังไงมันเป็นเบอร์โทร
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ เราไม่เข้าใจภาษาไต้หวันแปลเป็นไทยหน่อยได้ไหมฉี
หรือนี่โง่จริงเลย
อ่า
หรือจำไว้นะ
จ้า
ข้างข้างหยีก็สูงสูงสองนะ หยีเกาหยีจิกกับสองเก้าเจ็ดอ่ะ
ทางทางหยีหยีเกาหยีผิด
พ่อ
ศูนย์ศูนย์สองสองเก้าเจ็ด
พ่อ
ไม่เหมือนที่บ้านเลย
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ถ้าลงได้ครั้งแล้วเกาก็ทิพหาย
ไม่ไล่อ่ะ
คนละอย่างแล้ว
ตัวเกาถ้าโทรไม่ติดอ่ะ
ไม่โทรไม่ติดนี่จะไปไหน
เออ
กูจะไปในเมืองอ่ะ
ไปเมืองของจักรพรรดิพนมไพร
ไปพร้อมกัน
อ้วกก็ไปด้วยเจ้า
ไปด้วย ว่าไปด้วย
เชิญเชิญเชิญขี่ไปด้วยกันไปใกล้ๆกัน
ทำไมต้อง
อย่าไปทางโน้นไอ้พวกน้องไม่รู้เรื่องการเย็บผ้า
ทำไมต้องยืน
แทนใจไม้เข้าเมือง ย คุณเคืองใจ หาโอกาส นี้ได้ ไม่ฆ่ามันนะ